มีคุณทักษิณที่เป็น นายกรัฐมนตรีอยู่เวลานี้เป็นสำคัญฟังนะทักษิณฟังนะ เป็นยังไง รู้ตัวแล้วยังทักษิณโลกเขาก็ตำหนิติเตียนกันทั่วประเทศไทยเราเก่งมาจากไหนมาเหยียบหัวคนทั้งโลกเหยียบหัวชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะจมนะทักษิณนะอย่าทำไปนะอย่าดื้ออย่าด้าน จะมีวันหนึ่งจนได้ละไม่เหนือกรรมก็ได้ไม่มีใครเหนือกรรมนัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอานุภาพใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมนี้ไปได้นั่น กรรมนี้เหนือหมดเลยเราอยู่ใต้อำนาจแห่งกรรมให้ระวัง ให้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมถ้าเรายังจะเป็นผู้เป็นคนต่อไปและเป็นคนดีคนดีพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงความเลวร้ายตัวเอง ที่มีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้ออกไปออกไปพลิกตัวให้เป็นคนดีเพื่อหนุนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้คนทั้งประเทศเขาจะอนุโมทนาสาธุการเวลานี้เขาตำหนิ ปากไม่ออกพูดไม่ออกเราเอาเพราะเอาอำนาจบาทหลวงปากเถื่อนมาเหยียบหัวคนทั้งประเทศนั่นเองตั้งแต่หัวพระมหากษัตริย์ลงมามันเหยียบแหลกไปหมดเวลานี้มันเลือกใครไม่ได้มันบ้ายศทักษิณบ้ายศรู้ไหมบ้าลาภบ้ายศบ้าอำนาจรู้หรือยัง นี่หลวงตาบัวกำลังพูดเนี่ยลูกศิษย์กับอาจารย์พูดกันสอนกันมันสอนไม่ได้หรือ